สวัสดีครับ ช่องแม่บัวน้องจ๊อบคู่รักต่างวัยครับผม พร้อมแล้วจ้าตอนนี้ ทำความสะอาดบ้านแล้วจ้า เริ่มก่อนจากโต๊ะเอี้ยนี่ก่อนจ้ะ ขยะขยุเก็บนี่หมดเลย นี่ยาผู้ใดนะนี่ตรงนี้เลยจ้า แม่บัวดีใจหลายพ่อบ้านกลับมา
ก็ดีใจแล้วเนาะมีคนทำให้ มีคนปัดกวาดเช็ดถูตั้งแต่คนพ่อมาอยู่เนี่ยไม่เคยกวาดบ้านเลย
อันนี้มันชอบผ้าเช็ดโต๊ะ เอฟ ซี ดูนะ อันนี้มันไม่อยู่ตักกะแตกะตักกะแตกะแตกเออ น้องจ๊อบอยู่ไม่ได้แล้วแบบนี้
ในถุงอะมาทำสวนขยะ
อืม
ถุงเมื่อกี้เนี่ย
ตรงนี้ก่อน สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยามตอนเช้าครับผม
เวลาเดินหนีแล้วกดปิดไว้ก่อน
ไม่เป็นไรหรอกจ้า
มันจะได้ไม่นั่น
เนี่ยครับผม คุณพ่อไม่อยู่แล้วทำไมคุณแม่ไม่คุยล่ะ
ก็ไม่รู้ว่าปิดหรือไม่ปิดก็ไม่ได้นั่นเพราะว่าไม่ได้บอก
ไม่กี่หรอกจ้า
อาจารย์ทำงานไปด้วยดื่มกาแฟไปด้วยค่ะ นะคะ
อุ้ยหลับจังเลย
ขอบคุณจ้า กลับมาก็อย่างนี้แหละแม่ก็ดีใจ มีคนทำ
มันลอนอยู่
อืม
ชิโต้นี่เสร็จก่อน
ดีใจมีคนทำความสะอาดให้ อยากจะทำอยู่แต่มันไม่ไหวมันเหนื่อย มันเวียนหัว อืมน้องจ๊อบไม่อยู่ก็คิดถึง ทั้งคิดถึง ทั้งเหงาไม่มีคนคุยไม่มีคนด่า
สวัสดีทุกคนนะครับผม นะตรงนี้เสร็จแล้วก็เรามาวางได้เลยจ้า
มาอยู่ด้วยก็มาทำความสะอาดให้ก็เบาแรง
เต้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 
แล้วน้องจ๊อบไม่อยู่อ่ะใครจะทำให้แม่ ทำความสะอาดให้ก็ไม่มีคนทำ
มีไข่ตั้งกองด้วยตัวเล็กๆนี่ไงคืนนี้สี่ห้ามาแกะ อ้าวมันเทลงนี่เลย
ดีใจ
ของฉันฉันจะได้กิน
อันนี้ต้องสำหรับพก สำหรับพกพาแก้วอันนี้น่ะ พกพาไปในที่ไกลๆเก็บความร้อน
โอเค ไป ขยับมาฝั่งนี้ มานั่งฝั่งนี้ พ่อจะทำความสะอาดจ้าอ่ะ มาลูก ต่อครับผม นี่จ้า โอเคจ้า สะอาดแล้วจ้า
ได้พ่อบ้านมาอยู่ด้วยก็ดีแบบนี้แหละเนาะ มีคนทำงาน เช้ามามีคนทำงาน ปัดกวาดเช็ดถู นั่นนี่ปิด
คุยกับ เอฟ ซี สิครับผม อ้าว
ก็ไม่เห็นตัวคนน่ะ นะ